ลูกฮะ ลูกคิดถึงแต่พระเชษฐามากค่ะอ๋อคิดถึงพระเชษฐาของเธอลูกค่ะนอนไม่หลับเลยจ้ะแม่ไม่รู้ไหม เธอคิดถึงแม่นอนไม่หลับค่ะคิดถึงพี่ชายจะนอนไม่หลับเลยลูกค่ะลูกอยากไปเยี่ยมเยียนพี่ อยากสืบหาพี่ให้เจอแม่รู้หรือเปล่าว่าเมื่อคืนลูกขวัญแปลกเธอขวัญว่าไงอะลูกฮะหนูขวัญว่าทันตาหนูหักไปสองซี่ค่ะขวัญว่าทันตาหักค่ะขวัญร้ายนี่ลูก อ๋อขวัญร้ายเด็กขวัญออกขวัญหัก ว่าขวัญนี่ไปเฉยเลย มีหลายประเภท หลายประเภทเรือบุพนิมิตมั่งจิตนิวรณ์มั่งเถพระงอดมั่งธาตุพิฆาตมั่ง บุพนิมิตนั่นแปลว่าเรือควันคนคือเรื่องก็เรียกว่าบุพนิมิตแต่จิตนิวรณ์นนนึกสิ่งอะไรยอมจะควันสิ่งนั้นแต่เทพสังหรณ์นี่เทวดามาบอกเป็นความควันที่แม่นยำถ้าธาตุพิฆาตนะธาตุพิฆาตนอนมาควันมากินมาอะไรพวกนี้ได้เรื่องไหม ดาวเธอจะตามพี่ชายของเธอไปเลยลูก ไปแต่ลูกแม่ไม่ว่า แต่พระป่าเจ้าถาตอนที่ไหนนำพามาพบแม่ด้วยลูกนะแม่คิดถึงก็มากเช่นกันค่ะ หนูขอถวายบังคมลาแม่เดินทางไปบัดนี้นะแม่นะไปแต่ลูกข้าลาแล้วไปหนูนุ้ยผมลาก่อนครับ นุ้ยจะกันระมัดระวังลูกฉันด้วยนะกลับเรียบร้อยไปเอง ผมอัมโมล่าครับไปนะคะโชคดีนะครับครับครับถวายจำเริญครับ หลังโอกาสนี้แต่วันนี้จะกลับมาพัก ช่วงลงหลักน้ำมันโยตา ต้องซื้อบ้าพี่ชาย น้องกองใจพี่บ่าวนะหนูนุ้ย ตอบแล้วไหนจ๊ะ และคิดถึงพี่นะมาเลย เลเตง นางใจ หากไม่พระพรานผ่านพระพระพี่ชาย น้องจะไม่กับพระแถบแคบบุรี ไปอารามติดตามไม่ได้หยุด ผมที่สุดจะรามทาง มาสู่กลางไฟซี่ ไม่พบเป้าชายที่ใส่ตรงฟรีและตั้งไว้ที่แนวพนา โอ้ยจะพันมาตั้งมีทาง จะตั้งไว้ที่แนวพนามา พอชัดจายิ่งเศร้านะตากว่า อาจารย์นะลงมาเจอ เหลือเก้ายิงเศร้าในชาวความในลงมาเกิด เอาคำนาที่วัดวาในตาหรือซี่ พอกลอมเกลียงเลี้ยงลูกสาวอายุ19 ปี พระมุนีซ่อนมนเวท วิเศษเกิน สวัสดีนะคะหลวงพ่อ
สวัสดีเลยลูกเจ้าแก้วสองภาค เรียกว่าเจ้านะเป็นชาวปฏิกาเกิดคนหนึ่งลูกนะ
ค่ะ
เจ้าเกิดในดอกไม้ชนิดหนึ่ง ซึ่งดาวพระได้เก็บมาบูชาพระและก็ได้แตกเป็นทารกน้อยกูได้เลี้ยงรักษาจนบัดนี้แล้วนะลูก
ค่ะ
นั่นเลยลูก ข้านี้ไม่ความว่าเจ้าเอ้ยที่กูได้เรียกแก้วสองภาคกับเพราะว่าเจ้ามีพรพิเศษอย่างหนึ่ง ถ้าวันหนึ่งแบ่งเจ้าตุลาสองแห่งจะกระแบ่งฝากได้เป็นสองคนนะลูกนะ
ค่ะ
ฝากหนึ่งแบ่งหนึ่ง ข้านี้ข้าหน้านี้ก็รู้สึกว่า เจ้านั้นโดนใจเรื่องไรอะลูกแกขึ้นมาพอ
หนูบอกไม่ถูกเลยนะคะร้อนไม่ติดนอนไม่ติดกินไม่ได้เลย
มึงหนังไม่ติดนอนไม่ติดกินไม่ได้เลย
ค่ะ
โดนเรื่องไรอะลูก
ไม่ทราบ อาจารย์ช่วยชาญดูหน่อยสินะคะ
เอาเลยลูกกูจะแรกก็ว่าจะรู้ทันที อ๋อรู้แล้วจ้าพุทโธ นั่นแหละแกมึงร้อน
เรื่องอะไรเหรอคะ
มึงถึงเนื้อกูเลยลูก
ถึงเนื้อคู่ เนื้อคู่นะคืออะไรเหรอคะ
มันไม่รู้กวางลาวว่าเนื้อกูไอ้ได้โรยไปทูดมันก็ไม่ได้ เพราะว่าอยู่ในป่าดงพงเทื่อนนี้กับชาติมาตั้งแต่มันเล็กๆจนเท้าย่อยไม่มีเคยเห็นมนุษย์เพราะป่านี้เป็นป่าดงดิบ อยู่กับเพียงสองคนเท่านั้นเก้นกูก็คือสามีเลยลูก
สามีอีกแล้วคืออะไร
สามีเหรอลูก
ค่ะ
สามีก็หมายถึงว่าผัวเลยลูก
แม่ผัวอีกแล้วคืออะไร
ผัวก็คือภัสดา
พัสดาอีกแล้วคืออะไร
อ๋อติดแล้วกูกันนั้น แต่โดยไปโทษมันก็ไม่ได้เพราะมันไม่เคยเห็นคุณเนื้อกูผัวสามีภัสดามันแห่งเดียวกันลูก
แห่งเดียวกัน
แต่ไม่ความว่า มันคนละประเภทกับเจ้า
คนละประเภทยังไงอ่ะ
เก้นกูผัวสามีเห็นก็เรียกว่าเป็นประเภทผู้ชาย
แล้วหนูล่ะ
ไอ้มึงเงินยิง
หนูหญิงแล้วนี่
มันไม่รู้สิมันยิงนะ มึงนั่นยิง
แล้วผู้ชายยังไงลูกไม่เคยเห็น
กูน่ะลูกผู้ชาย
หลวงพ่อชายแล้วนี่
ไม่รู้ที่ว่าผู้ชายใช่
แล้วทำไมหลวงพ่อไม่เป็นผัวลูกล่ะ
อ้าว พระก็เยี่ยมีอะลูก
พระก็ไม่หาเมียเหรอเรื่องหาเมียไม่ดีแล้วเร็วลูกพระขาย
นี่แรงหลาลาเหรอนี่เว้ยเดี๋ยวลูกพระค่ายก็มันนี่ค่ายลูกพระแต่ว่าก็ แยกแล้วก็เขาโทษองค์ยีบ้า30มัน ไม่ใช่เขาค่าย
อ๋อเขาทอนก็มายังขายทางอ้อมใช่ไหม
แรงเลยอย่าพูดนะ บ้าไกลเท่านี้เว้ย
ลูกไม่เคยเห็นผู้ชายเลยนี่
มึงไม่เคยเห็นกระบอกไม่โทษไงลูกผู้ชายเหมือนกูเนี่ยลูก แล้วมันคนประเภทกับเราอันกับผู้หญิงอ่ะ
คนประเภทยังไงอ่ะ
ผู้ชายประเภทแข็งแรงผู้หญิงอนโนแด
หนูไม่ได้อ่อนแออะไรหนูแข็งแรงเหมือนกันนี่
ทำอะไรเท้าคนชาย
ผู้ชายนะเขาแข็งกว่าเหรอ
แกล้งว่าอะไรลูก
แข็งมากไหม
ตามตา แกล้งมากเลยลูกคนชายแกล้งกันแล้วเปล่ากูป่าเชยดูฮะแล้วกูก็มาในเรื่องมันบอกกันที่ว่าแม็ดตา
อ๋อ ลูกไม่เคยเห็นเลยนี่คือนาบทอย่างนาบทนี่ไม่สวยเลยนี่
แกเดี๋ยวลูกใจนุ่มกับมันน้ำเลยลูก
หนูทำยังไงเด่นใจหนุ่ม
มึงไปเอาขี้ผึ้งมาแต่กูจูบไปเลย
จุบกับขี้ผึ้งให้เป็นผัวลูก
ไม่ไอ้มึงเล่ได้
เป็นผัวไม่ได้เหรอ
ขี้ผึ้งเป็นพวกรู้หรอ
ทำไมอ่ะ
นวดอ่ะ แป้งไก่เต้านี่ไล่เหลืองเว้ย
อาจารย์ช่วยไปหนูดูนะ
เออ
แล้วอะไรครึ่งจะหยิบขี้ผึ้งนี่มาตั้งไงพอนะ อาจารย์ไรมนเวทเด็ดขาดท่า ปัลขี้ผึ้งเป็นลูกคนทันเวลาและชบลูกปลาเป็นผู้ชาย ลูกเอ้ยเธอได้มอง พอหน้าดูตา ชายซ้อฟ้ากว่าผู้ไหน อยากนอนเรียงอยากนอนเคียงนอกไทย อากาศหนาวอยากอยู่ใกล้เมาเกิน แหม่หล่อเหลือเกินนะคือหลวงพ่อ
หล่อเลยลูก
น่ารักน่าเอ็นดูเหลือเกินท่านบทขา อาผัวนี่เขาหาไว้ทำอะไรอ่ะ
เลยเดี๋ยวตามตา ว่าช่วยเลือกการหานเลยลูก สมมติว่าอันที่นี้มันจะเสร็จเพียง2 วันถ้าได้พวกมากันมันเสร็จเพียงวันหนึ่ง
ท่านบทขาเวลาอากาศหนาวเรานอนใกล้กันได้ไหม
มันเพื่อ
อาจารย์
ใช่หรอ
ผัวนะเราจูบได้ไหม
มันเพื่อ
อาจารย์ขา
ใช่
ผัวนะตั้งแต่กอดกับจูบแล้ว
ผู้รอ ตามกูไอ้ติดเลยตอนนี้กูหลบแล้วครานี้พูดกับมึงแล้ว
นาบทผัวลูกไปไหนแล้ว
พวกมึงเพื่อกี่พึ่ง กับขาดจริงอีเต้านี่เวอ เฮ้เมื่อมึงต้องการเดี๋ยวพวกแล้วตะลุนัวพวกมึงลอยน้ำอยู่ไปนะเชยวงทุริยัน ไอ้แกไอ้ทองสามคนมึงไปช่วยมา ช่วยมาตึกวัดกูเลยกูแต่งงานกันแล้วอายุตะกอคืนริบคืนเลยกูเรียกมาตามเลยว่าพวกปันเพื่อไอ้ลูกตุกขาตามมาโรไม่ติดไปละ
ลอยน้ำอยู่ละ
เออ
ให้หนูไปช่วยเขา
เออ
ชื่อวงสุริยัน
เออ
แล้วถ้าอย่างนั้นลูกจะลา จากอาวาสลูกจะนับแบ่งฝากจอมซี ฝากซองความปฏิบัติหมู่นี้ ฝากหนึ่งฝากกายถึงคงคาถึงแล้วค่ะ
อ๋อมันได้กลับกุฏิที่อะกูอ๋อ แล้วแกมวยปันนี้แล้วในกุดกูลายำเม็ดนะ เออชิบไม่ไหวโวดกูกับวันนี้แล้วกุดกูอยู่ไหนโอ้นี่พนมาปลาปลาอ่ะ ป้ากูไปช่องเดียวสิลูก
ไปทางโน้นค่ะ ลูกจะพาธนบทไปส่งนะคะ นั่นแหละค่ะกุฏ
ท่านไม่อันนี้มันจงเก้นี่ลูกทางนี้
อ๋อทางโน้นค่ะ ลองหัวคาไม่น่าเธอหัวคาไม่น่าเธอนี่จะช่วยไว้ แต่ไม่กันกับผู้ชายว่าอยู่ที่ไหน ไรเวทสิ่งไหนแพทย์หน้าใหญ่สุดใจเชิญกว่ามาทันที จากกูเศร้าติดตาว่าแน่นอน พอตาตาตา แล้วแกมามองหน้าผู้ชาย ใจเธอไม่สุขี วงคาอยู่ไหนนะคนดีเธอไม่จะพบกันเมื่อไร เอาเมโคเป็นมาขังตั้งหน้าครับ เบี่ยงมามากลอยแหว ไม่หยุดไหน ยังมองหาผู้ชาย ยังมองหากูมา ไม่พบป้าผัวในหรือตั้งไว้ในคักคาโน นักเล่าโซ่ตั้งนิทานแมว ตั้งไว้ในคักคาโน ไอ้สมควรมึงจากกูตัดหน้าด่าถึงโคตรอยากกูเจ็บใจนะ อย่าลืมว่าวันหนึ่งกูแก้หน้ามึงแน่ วันหนึ่งแก้มือมึงให้ได้ โอ้นนแน่วัดอาจารย์กูจะเข้าไปกราบเรียนท่านก่อน สวัสดีครับท่าน เด็กไรเหรออ๋อไอ้ไปเล่นนั่นกูว่าใช่ ว้าว มองงั้นลูกเปล่าแล้วเจ้าเข้ามาพระมูนีตามว่าแล้วมาจากไหน หน้าตาเลือดได้นะลูกนะราคาเรื่องอะไรในหลายเข้าใจหน่อยบอกมา เดือดร้อนอาวรณ์เรื่องอะไรเป็นเหตุอย่างไรล่ะจะไม่เอ่ยนะ
อาจารย์ในวิปริตจะเมื่อไหร่แล้ว
ร้อยลูก มาไหนลูกตุลาไรบอกกูก่อนลูกฮะตุลาไรลูกใครว่าไรมึง
อาจารย์ครับดูดิครับ ผมเสียใจเหลือเกินที่แพ้ภัยพวกมนุษย์
ปันเรือลูก
ดูดิครับมันจับสักหน้าผม
อ๋อด่าถึงปู่ยักษ์ยายักษ์อาจารย์ยักษ์ อ๋อนี่ก็บรอน20 ลายน้ำตาลทรายที่8 กิโลลงน้ำไม่ทิ้งให้ทิ้งนะอุบาทนี่
ไม่ทราบครับอาจารย์ดูดิครับมันทำผมระยำเลย
มึงแพ้ไม่ได้ลูกครับถ้าวันนั้นไม่ต้องรอนลูก เรียกกูวิชามึงอย่างอ่อนอยู่วัดกูไปก่อนลูกถ้ามันรู้ดิแม่ ให้ได้เลือกได้ยามก่อนตาลูก ได้เลือกได้ยามลูกในยามดีนะ พากูไปนี่ดูหน้ามัน รบราคาควันลูกนะ รบรานุยาคาควันสำคัญกูนี่ไม่กลัวใคร ควันกันยิงกันนะลูกนะกูยอมตาย ไม่ว่ายิ่งใจผู้ไหนลูกเอ้ย มึงไม่ต้องอาวรณ์ลูกเอ้ยร้อนใจ มึงไปวันไหนพาไปเลย ตากูไปหรอกกลัวอะไร จัดการมันเลยพวกมนุษย์ไม่ต้องกลัวลูก แม่เราถ้ามาแพ้พวกมนุษย์ก็ยอมตายอยู่ทำไมได้
อาจารย์ช่วยผมนะครับ
อย่าร้อนลูก มึงไม่ต้องร้อนเนื้อเดือดใจอะไรต่างมักลูกหน้าที่กู ใครมาทำยำยีแล้วหน้าที่เรา ถ้าเราแพ้มนุษย์แล้วทุดลำบากทุดยากมากมายเราอายเขา เชื่อกูตะลูกใครดูทุกเราให้กูกินในเมาแล้วควันในตาย <laughs>
อาจารย์นี่ทำไมชอบแต่มโนรา
ร้อยลูกไม่กินน้ำตาลเมารำโนราเลยไม่เหลือว่าปะมึงอยู่ที่ทราบวิชาความรู้ก่อนลูก แล้วการวันไหนแหละพากูไปเลยว่ามาควันไหนตะมอกแล้วมือ เอาตะมอกมาต้มเต็มน้ำตาลกินดิ
แล้วถ้าอย่างนั้นผมจะปักตนอยู่วัดว่า แล้วต่อไปหน้าต้องล้างแค้น แสนสงสาร ไม่เป็นไรลูกชายฝากอาการ อาทุนมันฝึกควันเรียนวิชา โอกาสหน้าความไม่ต้องไปแก้มือ ให้คนลือว่าพวกยักษ์ แน่นักหน้า มันยังคว้าฝากเปลี่ยนเรียนวิชาจะตั้งไว้ที่วัดว่าอาลักชี จะตั้งไว้ที่วัดว่า อาลักชี
ต่อจากกุโตนะติตาวานะตอตาตอ อีนูมามองแม่นผู้ชาย ช่วยไม่ให้เป็นพี่ แน่นอนมาทรงศักดิ์ในจักรี ต้องพักภูมิมุมปีไปวัดว่า อาจารย์สั่งบังคับหนูไว้ ต้องช่วยเหลือแต่ผู้ชายเพื่อไม่ให้สังฆา พอมาประสานแหวกควันตาเลยกระนงลงมา กูร่างกูมาโล ฟัง แน่นอนแล้วล่ะ ที่จะต้องทำการช่วยเหลือนำพาไปอาว่าไปฤาษีเดียวนี้
แก้วทองครับพวกเราไม่มีทางรอดปลอดภัยแล้วล่ะครับ ไม่รู้ใครมันมัดเรามาลอยแพครับแน่แล้วครับ ทั้งสามคนกับ15 วันแล้วอดอาหารกับ15 วันแล้วอดอาหารไหนแก้วเหนื่อยตายแล้วกูแม่เอ้ยแม่เต็มทีแล้ว ตายใจกูเป็นน้ำเรื่องเลยอะ อดข้าวอดข้าวเขามานะกินต้มจีนก็ไม่มีใครมาใกล้มั่งเลยเลย ก็มาใกล้ต้มจีนหลายปีแล้ว เหนื่อยเต็มที่แล้วเก่งในเมื่อมากินก้อยหน่อยเรา บ้าโยงเก่งในเพิ่นไปกิน ใช่เหนื่อยตายแล้วกูแล้ว ป้อมเต็มที่แล้ว พี่วงเหรอใครเหรอใคร
วงขามาทางนี้น้องมาช่วยพี่วง
แม่เอ้ยแม่ ลูกไอ้ที่เราข้าจากแม่แหละแก แม่เอ้ยแม่
ไอ้ตอกไม่รู้ใครตีบเรากัดจากไฟเราพระนุ่งทำลูกแมวได้ต้อง คอยประคองร่างกูมานะ มาตั้งไว้มันได้มานะพี่นะ นี่นุชนะมาช่วยพี่นะมอมนะ ไม่ให้ชีวิตสลาย น้องเมตตาปราณีแท้ผู้ใจ น้องมาช่วยหนูน้องมาช่วยพี่ไว้ เพื่อไม่ให้สูญลง พี่วงน้องมาช่วยคุณนี่คะ
เธอเป็นใครมาจากไหนมาช่วยฉัน
แก้วสองภาคมาจากวัดปฤษีค่ะลุกขึ้นมาจะกะคุยกันบ้าง
พี่ลุกขึ้นไม่รอด
ทำไม
หิวอาหารเหลือเกิน15 วันแล้วอาหารไม่ได้ผ่านท้อง
โอ้โห น่าเอ็นดูมากนะไม่ตายแล้วล่ะค่ะน้องมาช่วยแล้ว
ใช่พี่ไม่ตายแล้วแต่พี่ไม่มีเรี่ยวแรงเลย ถึงว่าไอ้แกไม่รู้เคยใจดำกันตายโอ้ยตายอยู่เร็ว